บรรยากาศสดจากลำน้ำเสียวใหญ่เลยครับมัน หาอะไรมองอะไรดังโอ้ดอกแรกเด้ โอ้เข้าตาอยู่ดิพี่น้องเอ้ย ยังไง3 โลกว่านี่ว่าหลุดแล้วครับดอกนี่ ในการเลย เอ้ยสูตรใหญ่ อีไส้ใหญ่ตาดำเฮ้ยยังไง ถือจังใด ถือจังใดนี่ ถือจังใดนี่คือถือคักถือแน่ ถือจังใด มึงเนี่ย มันครับ เข้าท่าแล้วครับเข้าท่าแล้ว สารบ้านเฮา บ่มีเวียกบ่มีงานหยังก็แดดออกร้อนก็ กลางเดือนมีนาเมษาก็ไปหาไล่มองไล่ด่างครับเป็นวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ หาอยากหากินพอได้ป่นได้แจ่วได้อ่อมได้หยัง ไปซั่นนะครับพอได้อยากได้กินอยู่ครับหาอยากหากินก็ได้ นี่ไล่ของคู่ใจ รถ เวฟนะครับ มองส่วนหลายเนี่ยมันสิปลาช่วงนี้มันนี่ก็ปลากำลังฤดูนี่กำลังสิวางไข่วาง นี่นะครับติดตามครับพี่น้องครับ <laughs> หมานดีคือเก่าแล้วนี่ อะไรมองอะไรดัง นี่ เยอะเกินวะพี่น้องเลย สวยๆทั้งนั้น สุดยอด ได้ที่ละ ต่อท่าอีกแล้วครับหมันแล้วมันก็ได้ อีสานบ้านเฮา หาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮา เอาปลดมองซอยนะ ขันกลางมองซีตา30 25 30 35นะครับปลาปกแปบปลาซิ่วอ่าวครับ โอ้ถือหลายพ่อได้อยากได้กินได้ครับลำน้ำเสียวใหญ่ของเฮา ปีนี้ ปูปลานี่เยอะแยะ มากมายนะครับ แต่ว่าน้ำนี่ยังคงหลายอยู่หน้าปังก็บ่ค่อยเฮ็ดปานใดนะครับ สงสัยปีนี้ก็ต้องรอพุ่นละ ฤดู หว่านข้าวหน้าปีหน้าหยังพุ่นละ สะใจว่าพี่น้องเหมือนดอก <laughs> 3 โลนี่บ่หลุดเลย ดอกน้ำแข็งไว้ก่อนเนาะ เสียงที่ดี ปลดจุมองอีกก่อน ช่วงนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ช่องนี้เอาแต่ปลาพื้นบ้านมาให้นำเสนอแต่ท่านผู้ชมนะครับ ปลาตา 3025 ครับ พอได้อยากได้กินอยู่อีสานบ้านเฮา ลำน้ำเสียวใหญ่ครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและให้กำลังใจครับ วันหน้าจั่งค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ